สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนอยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินผมคือนักสืบมัธยมปลายคุโดชินิจิ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ขอโทษนะเหมือนจะอินกับบทเกินไปหน่อยนะคือต้องบอกอย่างนี้ว่าใจจริงคลิปนี้มันควรเป็นคลิปเมาส์ไปเที่ยวไปของประเทศญี่ปุ่นแต่ดูจากเวลาที่เหลืออยู่คงลงไม่ทันสิ้นเดือนแน่ๆค่ะก็เลยต้องขออภัยเป็นอย่างสูงที่ต้องเลื่อนออกไปอีกนิดนึงแต่สัญญาว่าจะไม่นานเกินรอค่ะช่วงเดือนหน้าในเกมก็จะมีอีเวนต์ฉลองครบรอบ หก ปี Free Fire รวมถึงเริ่มมีกิจกรรมปลุกพลัง unlock แล้ว ช่วงนี้ตัวเกมเลยมีโหมดใหม่มาให้เล่นรัวๆเลยค่ะ ซึ่งโหมดที่มินยืนอยู่ตรงนี้คือโหมดปมปริศนาฆาตกรรม เอ้า เลยวันแล้วนี่ แล้วทำไมในกำหนดการถึงบอกว่าเล่นได้ถึงวันที่ หก กรกฎาคมล่ะ เอาเป็นว่าในวันนี้จะมาสอนวิธีเล่นแล้วก็รีวิวโหมดนี้ให้ฟังค่ะง่ายๆเลยมันจะเหมือนเกม Among Us นั่นแหละที่ต้องตามหาฆาตกรที่อยู่ในหมู่พวกเรา แต่ในรอบนี้อยู่ในร่างคนเลยค่ะแถมมีบทบาทให้เราเล่นมากขึ้นถึงสามบทบาทด้วยกันทั้งนี้ตัวเกมจะเป็นคนสุ่มบทบาทให้เรานะคะประกอบด้วย หนึ่ง ฆาตกรแต่ละตาจะมีถึงสองคนด้วยกันหน้าที่คือต้องสังหารคนในห้องนี้ทั้งหมดไม่ให้เหลือสักคนนะคะถึงจะได้รับชัยชนะอาวุธที่ใช้สังหารจะเป็นอาวุธระยะประชิดโดยเริ่มแรกจะมีมีดหัวตัดค่ะซึ่งเราต้องคอยเก็บซ่อนอาวุธเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ตัวจริงของเราไม่งั้นเราอาจจะโดนกำจัดโดยบทบาทที่สองนายอำเภอมีหน้าที่ตามเก็บพวกฆาตกรใจบาปค่ะโดยมีอาวุธที่ใช้เป็นปืนพกต้องสังหารฆาตกรให้หมดถึงจะได้รับชัยชนะตาหนึ่งจะมีสองรอบและฆาตกรสามารถเป็นซ้ำได้ค่ะ แต่ต้องระวังอย่ายิงผิดไปโดนพลเมืองไม่งั้นตายทั้งคู่ ถึงเป็นนายอำเภอก็ต้องเก็บซ่อนอาวุธนะคะไม่งั้นอาจเป็นเป้าให้ฆาตกรมาเล่นเราตอนทีเผลอ บทบาทนี้เริ่มแรกจะมีหนึ่งคนค่ะที่บอกอย่างนั้นเพราะว่าระหว่างเกมจะมีนายอำเภอมาเพิ่มได้อีกนั่นก็คือบทบาทที่สามพลเมืองเหยื่อผู้น่าสงสารตอบโต้ใครก็ไม่ได้เลยต้องวิ่งหนีฆาตกรอย่างเดียวค่ะสิ่งที่จะทำให้ชนะได้มีทั้งหมดสี่วิธีด้วยกัน หนึ่ง หนีและซ่อนตัวอย่าให้ฆาตกรเห็นจนกระทั่งเวลาหมดถึงจะชนะ สอง พลเมืองมีภารกิจให้ทำเพื่อเพิ่มบัฟวิ่งเร็วหรือเป็นอมตะชั่วคราวให้เราได้หลบหนีฆาตกร และการทำภารกิจยังทำให้เราได้เบาะแสว่าในบริเวณใกล้ๆมีฆาตกรอยู่หรือเปล่า คือต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ เมื่อเรารู้ตัวฆาตกรแล้วก็เปิดไมค์บอกให้นายอำเภอมาจัดการต่อเลยค่ะ เอ้ยไอคนที่มันใส่โคโน่ทั้งตัวเป็นฆาตกร เพราะนายอำเภอจะทำภารกิจไม่ได้ค่ะ นายอำเภอจะมองไม่เห็นวงค่ะ สาม เป็นนายอำเภอซะเอง ใครก็ตามที่ทำภารกิจครบห้าครั้งจะได้เลื่อนยศเป็นนายอำเภอและจะได้รับปืนมาจัดการคนร้าย เพราะฉะนั้นแต่ละตาจะไม่จำกัดจำนวนนายอำเภอค่ะ ใครๆก็สามารถเป็นได้หากทำภารกิจครบ สี่ สืบทอดอำนาจ กรณีที่นายอำเภอถูกสังหารจะ drop item ปืนให้เราวิ่งไปเก็บแล้วเราจะได้เป็นนายอำเภอต่อทันที ส่วนฆาตกรจะเก็บปืนขึ้นมาไม่ได้ ให้เราสังเกตเบาะแสนี้ดีๆค่ะ และนี่คือสามบทบาทในโหมดนี้จะเห็นได้ว่าภายในเกมจะมีให้เราเก็บเหรียญด้วย มันสามารถไปซื้อ buff เสริมความโกงได้ค่ะ ฝั่งฆาตกรสามารถใช้เหรียญหรือชิปคราฟแลนด์นะคะ ที่จะได้รับหลังจบตาหรือเก็บตรงหน้าล็อบบี้ มาเช่าอาวุธระยะประชิดอื่นๆ นอกจากนี้ยังสามารถเสริมทักษะได้อีก เริ่มแรกเราจะมีทักษะมองเห็นรอยเท้าของเหยื่อ จะได้รู้ว่าเหยื่อวิ่งไปทางไหน ส่วนที่เหลือจะมีวิ่งไว ล่องหน อันนี้พอกดใช้ฝั่งเหยื่อจะเห็นเป็นวงสีฟ้าตรงพื้นนะคะ ต้องระวังให้ดี อ้าว มันฆ่าคนไปแล้ว เฮ้ย ออกมาฆาตกรมันอยู่ตรงนั้น มันหัวสีขาวดำ โอ้โห วิ่งไปนู่นแล้ว ต่อมาเป็นทักษะบอกตำแหน่งของเหยื่อ ลดความเร็วเหยื่อ สังหารแบบเก็บเสียง เพิ่มความเร็วตอนถืออาวุธ และบดบังการมองเห็น เหยื่อจะมองเห็นหน้าจอไม่ชัดนะคะ ส่วนนายอำเภอสามารถเช่าปืนพกอื่นๆได้ค่ะ ส่วนตัวมินชอบใช้มินิอูซี่ เอาล่ะ ตอนนี้น่าจะรู้กติกากันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันจริงๆเลยดีกว่า แต่ในตอนนี้มินเก็บเหรียญได้ครบห้าร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมินจะแลกกับทักษะมองเห็นตำแหน่งของเหยื่อค่ะ เอ้า ได้เป็นนายอำเภอซะเอง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสังเกตพฤติกรรมคนร้ายนะคะ
ได้เป็นฆาตกร
เอ้า แล้วบอกทำไมล่ะ เฮ้ย ไอเสื้อส้มมีพิรุธ
กูได้เป็นคนเพื่อนกูได้เป็นคนมึงได้เป็นคนไหม กูคือฆาตกรแต่บอกเลยว่าฆาตเกต
<laughs> เดี๋ยวเพลงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มีเสียงฆ่ากันค่ะ หมวกดำวิ่งออกมาก่อนนะคะ น่าจะไม่ใช่
กูก็เป็นฆาตกรนะเพื่อน อ้าวเรนบอกว่าเป็นคนครับน้อง กูหยอกเล่นไง
โอ้ย จะเชื่อใครได้บ้างวะเนี่ย ระหว่างนี้เดี๋ยวขอไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะคะ เฮ้ย เมื่อกี้มันมีเสียงคนฆ่ากันอีกแล้วค่ะ แต่รอบนี้เสื้อส้มไม่ได้เป็นคนฆ่านะคะ ชักจะระแวงมันแล้วสิ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนชักมีด ส่วนหมวกดำคนนี้ไม่ได้เป็นนะคะ เขาเพิ่งทำภารกิจมาตัวเหลืองมาเชียร์เนี่ย ไอ้เสื้อส้มมันวิ่งมาอีกแล้วอะไอ้ตัวเนี้ยดูทำตัวน่าสงสัยที่สุดเลยนะคะ เนี่ย หมวกดำคนนี้เป็นพลเมืองนะคะ ทำภารกิจใหญ่เลย ใครวิ่งมาวะเนี่ย แน่ ไอ้เสื้อส้มวิ่งสวนมาอีกแล้ว มีการย่อด้วย พิรุธโคตร
มานี่มานี่มานี่
ไม่ไม่ไปไปทำไมเรา เฮ้ยตรงนี้มีศพคนด้วยค่ะเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะเพิ่งผ่านไปก็ได้ มาดูห้องนี้นะคะคาเพล่ากำลังยืนทำภารกิจอยู่ค่ะมินว่าเราแอบมาส่องดูพฤติกรรมเขาดีกว่าค่ะตอนนี้คนอยู่รวมกันเยอะมากนะคะแล้วก็ยังไม่มีใครตายด้วย
อืม
เฮ้ยมีคนใช้ปืนค่ะ โอ้โหเห็นชัดเลยไอ้เสื้อส้มยิงหมวกดำไปแล้วนะคะเพิ่งได้เลื่อนยศเองอ่าเคลลี่หยิบปืนไปได้นะคะแสดงว่าไม่ใช่ฆาตกรเพราะฉะนั้นต้องหาคนร้ายอีกตัวค่ะ
เดินฆาตกรวะ นี่หนึ่งหก x x แปดเนี่ย
ฮะ
หนึ่งหก x x แปดแม่งเป็นฆาตกร
เฮ้ย แล้วไอ้ฆาตกรน่ะมันแต่งตัวเป็นยังไงอ่ะ แล้วไอ้นี่ขึ้นมาตามทำไมวะเนี่ยออกมาก่อนดีกว่า
มันใส่หมวกฟาง แล้วก็
โอ้โหชัดเลยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้โหเสียงมีดมาแล้ว
เนี่ยมันถูกยิงตาย
เออ
เราเป็น เราเป็น
เอ้าอย่างนี้เสื้อส้มมันขายเพื่อนด้วยกันเองนี่ว่ะ คือเวลาบอกคนเป็นฆาตกรนะให้บอกว่าเขาใส่เสื้ออะไรนะคะ
เราเป็นครั้งเดียวเองกูไม่เคยเป็นอีกเลย
เดี๋ยวรอลุ้นรอบสองกันเฮ้ย
เฮ้ยกู กูได้เป็นพลเมือง
เอาเราจะดีใจทำไม เอาแล้วค่ะได้เวลาใช้สูตรแล้วเราจะเปลี่ยนชุดเพื่อไปฆ่าคนเขาจะได้บอกลักษณะชุดเราผิดไง กด skill โอ้โหเห็นหมดเลย เอ๊ะเดี๋ยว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 ไอเสื้อส้มครั้งก่อนแกเล็งจะฆ่าฉันใช่ไหมมาให้ฉันฆ่าคืนเดี๋ยวดิ <laughs> อ้าวอ้าวจะวิ่งไปไหนอันแน่ไวซะด้วยมามาโอ้โหไม่โดนเลย
เป็นฆาตกร
นี่เสร็จฉันละ <laughs>
ฆาตกรฆ่ากูไอ้กาก
เอ้าแล้วตาเมื่อกี้แกยังไล่ฆ่าฉันอยู่เลย
ไม่แต่งชุดสายตรงนั้น
ไอ้คนที่มันใส่ชุดสีม่วงอะมันเป็น
นี่เนี่ยมาแอบตรงนี้เหรอ
ที่เป็นชุด
ไอชุดฟ้า
ชุดเสือ
ใส่ชุดสีฟ้าน้ำเงินฟ้า
ใส่ชุดสีสีม่วงที่เป็นลูกเสือซีซั่น
ไอชุดฟ้า
สีฟ้ากู
เก่าอ่ะ ไอ้คนนั้นแหละมันเป็น
สีฟ้า
เข้าแผนค่ะให้เขาบอกลักษณะผิดๆไปแล้วเราก็เปลี่ยนเสื้อกลับ
ไอ้คนที่มีไฟอ่ะ
มันแปลงร่างกลายเป็นแบ็คฟลิปเหรอ
โอ้บอกละเอียดเชียว
มันกำลังเละมันกำลังเล็กเหรอ มันเลยฆ่าเร็ว
เมื่อกี้มีเพื่อนฆาตกรเราวิ่งไปแล้วนะคะเราต้องแยกออกจากเพื่อนดีกว่าจะได้ไม่ดูน่าสงสัยค่ะ เรียบร้อย
ที่เป็นเคลลี่ใส่ ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ไอ้คนที่เป็นแบบที่สามารถแปลงร่างเป็น ไอ้ลูกเสือ ของซีซั่นเก่าได้ ที่มันจะเป็นหมวกเอฟไฟ
ต้องใส่ชุดแบ็คซิมใส่ชุดแบ็คซิม
กางเกง มันเป็นแม็กซิม
คือชุดที่ใส่อยู่มันของทัตสึยะค่ะ
ใส่ชุดแม็กซิมนะแต่เป็น
เหลือตัวสุดท้าย
แต่เป็นหมวกแบบ
โอ้แพ้
<laughs> แล้วรอบนี้ฆาตกรก็เป็นฝ่ายชนะค่ะแหมกำลังมันเลยอ่ะอยากขอเล่นอีกสักตาได้ไหมพยายามใส่ชุดที่มันจืดๆดูไม่เด่นเข้าไว้ค่ะ เอารอบนี้ได้เป็นนายอำเภออีกแล้วค่ะ
โรงแรมดีอ่ะ
เออกูก็ได้พลเมือง
กูเชื่อใจมึงได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
คือสองคนนี้เขาน่าจะมาด้วยกันนะคะระหว่างนี้เราก็ต้องสังเกตพฤติกรรมก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนเพิ่งฆ่าไป
มันมาแกล้งทำเป็นทำเควสด้วยแล้วมันก็มาฆ่าฉัน
<laughs> เสียงสิ้นหวังมากค่ะ
เฮ้ยมิ้วชิบหายแล้วกูเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนได้ยินเสียงมีดไล่ตามอยู่ข้างหลังค่ะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
นี่เอ
นอน
อ
ใต้ต้นไม้
<laughs> น่าจะไปซ่อนนะคะส่วนเสื้อสีแดงอันเนี้ยน่าจะเป็นพลเมืองค่ะ
มาเลยมามาดี
อะไรคือวิ่งเร็วปานสายฟ้า
ไปยืนที่วงอ่ะมานี่
โอเคเดี๋ยวเราลองตามเขาไปนะคะ
ขึ้นขึ้นเฮ้ยมิ้ว
เฮ้ยนี่ไงเห็นจะจะ
เหี้ย
ครูเป็นค่ะ
ไปหนีหนี
เฮ้ย
ต้อง โดนอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เผลอลั่นโดนผู้ชายไปค่ะ คือกะจะยิงครูแต่มันไปโดนเฉยเลย
เป็นไรตายอ่ะ
คือไอ้คนที่มันเป็นครูอะทุกคนมันเป็นฆาตกรหนีครูหนีครู
มันตามกู นี่นี่
โอ้โหนี่ขนาดบอกให้หนีแล้ววะเนี่ย อู้มันเหลือคนร้ายแค่คนเดียวเองเฮ้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านายอำเภอไปไหนเนี่ยมาจัดการดิ <laughs> จะยิงถูกกันบ้างไหม
เสียงใครพูดนะ
ไม่มีใครพูดเลยหือเราปิดไมค์แล้วไม่มีใครพูด
เสียงเด็กมาก
เอ้าไม่ได้ยินเสียงเด็กอยู่
อาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ไม่ใช่ค่ะเขาเปิดไมค์แล้วได้ยินทั้งห้องนะ
เฮ้ย
พลเมืองเงี้ย
มีพิรุธ
เอ๊ะเขาเป็นปะเนี่ย
อะไร อะไรทำไมต้องว่ากลัว
ไม่ได้ว่าก็ถามว่าเขาเป็นไหม
อืมไม่ได้เป็นกูได้เป็นพลเมืองเนี่ย
เอาจริงปะ ฆาตกรชัวร์
มึงอยู่ไหนอ่ะ
มึงไม่ต้องไม่ต้องมาหากูไม่ได้คิดถึง
เอาได้นะไปละ
เดี๋ยวขอทำภารกิจก่อนค่ะอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหสัญญาแดงพาไป <laughs> เฮ้ยทุกคนไอคนที่มันใส่หมัดมังกรนะเป็นฆาตกรคนที่ใส่หมัดมังกรเป็นฆาตกรนะ เพื่อนผู้หญิงคนนั้น
จะบอกเขาไหม มานี่ บอกเหรอไม่ไหวแล้วล่ะ
ว้าย
บอกเหรอ แชร์นะ อืมจะไปไหน
อย่าทำ
จะไปไหน นี่จะไปไหน คน
เอ้ยช่วยด้วย
แขนคนที่บอกละ มาเลยมึงสองตัวเนี่ย เอาจะปิดเอา
มันถือมีดไล่ตามมาแล้ว
ไปคนนู้นดีกว่ากูแค้น
อย่ามา
เอาหาย
เฮ้ยเขาเห็นชุดของมินแล้วเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเสื้อค่ะอำพราง
หาย กูไม่ได้เป็นมึงก็เชื่อกูเนาะ
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงมีดเลยค่ะ
มึงกูเห็นวิ่งมาแต่ไกลเลย
ก็แค่วิ่งไปทักทาย
เฮ้ยไอ้หมัดมังกรมันวิ่งไปฝั่งนั้นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมีคนฆ่ากันใกล้ๆนี้เลยค่ะ โอ้โหรอบนี้แม่เคลลี่เป็น
กูแค่เอา
เฮ้ยทุกคนฆาตกรอีกตัวมันเป็นเคลลี่ผมสั้นใส่กางเกงสีฟ้าแล้วก็เสื้อแขนกุดระวังนะ
อันนี้คนไหนที่บอกว่ากูจะฆ่า
โอ้โหมันไล่กันไปตรงนั้นค่ะ
เฮ้ยใครแบงค์หลังไป
ตัวแอบมาทำภารกิจก่อน
มึงเอามันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาเว้ย
เฮ้ยตำรวจตำรวจ มานี่มามานี่มามีปืนเหรอคิดว่าย่องเหรอตายซะ
เฮ้ยไอ้ผู้ชายคนนั้นมันฆ่านายอำเภอไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องรีบทำภารกิจนะคะจะได้เป็นนายอำเภอต่อ โอเคโชคดีที่ภารกิจอีกอันอยู่ใกล้นะคะเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงตกใจหมดนึกว่าฆาตกรเป็นนายอำเภอนะเสื้อแดงเมื่อกี้อีกอันเดียวทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฆาตกรด้วยกัน อันแน่เวลาละจ้า
ไอ้บัตรมังกรมาอีกแล้ว
เวลาจ้าเอา
เฮ้ย
อ้าว
ชิบหาย
ยิงกูทำไมอ่ะ
คือไอ้เสื้อแดงเมื่อกี้ยิงผู้หญิงตายนะคะน่าจะเข้าใจผิด
เฮ้ยเก็บปืน
โอเคได้ปืนแล้วทุกคน
ไอ้ฆาตกร
เออ
ยิงกูแม่งแล้วก็ตายพร้อมกู
เพราะฉะนั้นชัดเลยค่ะเหลืออย่างละหนึ่งแบบนี้แล้วเราก็เห็นหน้าคนร้ายที่เป็นเคลลี่แล้วด้วยยืนดักรอไกลๆดีกว่า
เหลือสามคนฆาตกรและพลเมือง
นี่เฮ้ยใครมาเดี๋ยวเคลลี่
ดูนะดูนะ ดูนะ
เอื้อ เป็นไงมึง
เอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ซ้ำศพเลยมันลั่น เย้ชนะแล้วทุกคน
เย้
ทีหลังกูจะไม่ใส่บัตรมังกรมาละ
<laughs> เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างโหมดนี้ก็คือแบบต้องโกหกเนียนๆหน่อยนะคะรอมันเข้ามาใหม่แล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามินกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่